ทุกคนเราจะขึ้นไปข้างบนนะทุกคน เห็นไหมฮะมองเห็นไหมในกล้อง
เห็นนิดนึง
อันนี้ผ่านถนนเขากำลังทำถนนใหม่ทางขึ้นแต่เราไปชมทางขึ้นกันนะทุกคนว่าทางขึ้น
มองเห็นไหมคะเห็นไหม
วัดป่าภูหายหลงเนี่ย ขึ้นยากไหมนะครับผมมาด้วยรถนิสสันอเมร่าเครื่องพันสองเราจะไปขึ้นกัน ครับนู่นเราจะเห็นตัวพระอุโบสถอยู่ไกลๆอยู่บนเขาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน อันนี้ก็จะเป็นถนน หมู่บ้านนะครับตัดมาจากถนนมิตรภาพนะครับเส้นทางการเดินทางก็ไม่ลำบากนะ มีคาเฟ่มีโหแบบร้านอาหารสองข้างทางเต็มเลยแต่ว่าช่วงนี้กำลังเขากำลังทำ ทำถนนใหม่นะครับทุกคนก็คือกำลังเทคอนกรีตอยู่ เนี่ยเขากำลังมีรถแมคโครมาขน แต่ถ้าเกิดใครมาเที่ยวเนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะในการเดินทาง ไม่ไกลมากจาก นครราชสีมานะครับผมไม่ไกลมากจากตัวเมืองโคราช เรากำลังจะเลี้ยวขึ้นวัดป่าภูหายหลง เราไปดูทางขึ้นกันนะทุกคนว่า เส้นทางขึ้นนี้ เป็นอย่างไร ขึ้นง่ายไหมนะครับวันนี้ผมมาที่นี่ก็ใช้รถยนต์นะครับรถเก๋งนิสสันอเมร่าเครื่องยนต์พันสอง นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นภู วัดป่าภูหายหลงกันนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการขึ้นกัน นะครับ ยาวๆเลยนะครับอันนี้คลิปนี้จะไม่ตัดสำหรับคนที่จะเดินทางมาเที่ยว มาไหว้พระนะครับที่วัดป่าภูหายหลงก็ดูคลิปนี้นะครับเป็นแนวทางการขึ้นตั้งแต่ถนนมิตรภาพมานะครับเดินทางสะดวก นะครับมาถึงตรงนี้ก็ยังเป็นถนน อ่าถนนลาดยางอยู่นะ จะเต็มเต็มไปด้วยสองข้างทางก็จะเป็นป่าสนนะครับ เป็นป่าสนสองข้างทางก็เป็นทางถนนที่แบบ มาตรฐานเลยขับรถสบาย นะครับอันนี้ผมดูใน จี พี เอส ก็เหลือประมาณหก เหลือประมาณห้านาทีนะครับจะถึงตัววัดแล้ว นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นกัน แต่ว่าวิวสองฝั่งนี่สวยมากเลย
อากาศเย็นเลยอะ
ใช่
อากาศเปลี่ยนไปเลย
อันนี้เป็นป่าเราไปอยู่ที่ตัวเมืองนครราชสีมา การเดินทางก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับจากนครราชสีมาโอ้ทุกคน สังเกตข้างๆจะมีรีสอร์ทอย่างสวยนะทุกคน ตรงนี้ครับ อย่างสวยเลย มีรีสอร์ทให้พักด้วยนะทุกคน ถ้าเกิดมาก็อยากพักผ่อนก็มีนะครับเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะอ่านป้ายไม่ทัน ผมมีแบบเป็นเต็นท์มีห้องน้ำส่วนตัวเลยนะ
ที่อยู่ในรีวิวหรือเปล่า
น่าจะใช่
คุณคุณ
นะครับ ตัววัดอยู่ข้างบนนะทุกคน เดี๋ยวเราไปกัน เทคนิคการขับรถขึ้น ถ้าเกิดมันเป็นทางชันนะ ก็ตัวผมส่วนใหญ่เวลาผมไปเที่ยวที่มันเป็นภูเขา ต้องขึ้นทางชันผมก็จะปิดแอร์นะครับ แล้วก็เปิดกระจกในการวิ่งขึ้น แล้วลดเรื่องของการทำงานคอมเพรสเซอร์นะครับ ให้มันทำงานเบาลง จะได้ไม่ ส่งผลกระทบต่อเครื่องยนต์ ทำความร้อนจนเกินไปนะฮะ แต่นี้ณตอนนี้ก็ยังเป็นทางที่แบบปกติอยู่นะฮะไม่ได้ชันอะไรนะ แต่มันจะมีช่วงหนึ่งที่ ต้องขึ้นเขานะครับ เป็นระยะทางไม่ยาวมากสั้นๆ
ไม่มองไม่เห็นไง
อันนี้เริ่มเริ่มจะเป็นแบบทางชันขึ้นนิดหน่อย ก็ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็ให้ปรับมาที่ เกียร์ L นะฮะ ขึ้นทางชัน มันจะได้ทำความเร็ว แล้วก็ทำรอบได้เพื่อขึ้นทางลาดชันครับ ถ้าเป็นรถเกียร์ธรรมดาก็ใช้เกียร์ต่ำในการขึ้น แต่ก็ไม่ชันมากนะทุกคน ข้างบนมายังมีรีสอร์ทเลยนะครับ <laughs> มีรีสอร์ทมีหมู่บ้านคนนะ อันนี้เราจะต้องเลี้ยวขวานะครับ ข้างหน้านี้วัดป่าภูหายหลงเราจะต้องเลี้ยวขวา ป้ายอยู่ซ้ายมือเราเลี้ยวขวานะครับ ขึ้นปีกประมาณหนึ่งกิโลนะฮะ ครัวอาหารป่าภูหายหลง มีป้ายตรงนี้นะ เลี้ยวไปเลยนะครับมีข้าวหมากขายอยู่ข้างทางด้วย ก็ยังไม่ชันนะทุกคนก็ยังเป็นปกติอยู่นะ โอ้มีสนามอย่างนี้นะ
อืม
สวยด้วย เออเขาทำดีมาก นั่นนะทุกคนเห็นไหมใกล้ๆ ใครมีบ้านอยู่ที่นี่น่าขึ้นไปสักการะบูชา สุดๆจริงๆเราต้องเลี้ยวขวานะทุกคน ไอ้รถคันนี้ขึ้นก่อนนะ อันนี้ทางขึ้นวัดแล้วนะครับ ค่อนข้างจะเป็นทางขึ้นกับทางลงเนี่ยจะเป็นคนละทางนะครับ เราจะเลี้ยวขึ้นไปแล้ว
กรุณาใช้เกียร์ต่ำ
ย้ำนะครับรถผมเครื่องยนต์พันสองนะฮะผมดับแอร์นะฮะ แล้วก็วิ่งขึ้น ทางก็ไม่ได้ถือว่าชันมากนะทุกคน ก็เป็นทางคอนกรีตนะครับตอนนี้เป็นทางคอนกรีต
เข้าเกียร์ไหน
อันนี้ก็เกียร์ที่ต้องขึ้นเกียร์ต่ำนะครับใช้เกียร์ต่ำเนี่ยจะเป็นทางขึ้นตรงนี้จะชันนิดหน่อยนะ เราก็ใช้เกียร์ต่ำขึ้นนะครับ ดับแอร์นะฮะ <coughs> ดับแอร์ไว้
ปิด ดับ
ปิดแอร์นะครับ
ดับ
เพราะว่าจะไม่ต้องให้คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานนะครับก็ขึ้นมาไม่ได้ชันมากนะทุกคน แต่ก็ ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่นิดหน่อย ขึ้นมาจะถึงป้ายลานจอดนะครับแล้วก็ ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ที่จะเห็นตรงวัดนะ ไม่สูงมากนะครับเทียบกับกับเขาเรียกอะไรนะ ไปเอ่อ ขึ้นไปเลยนะครับ ที่จอดรถหนึ่งนะทุกคน ห้ามนะครับห้ามอะไรไม่รู้ ขึ้นไปเลยนะทุกคนขึ้นไปจนสุดนะทุกคน
โอ้ย
ห้ามจอดรถ ก็เลี้ยวขึ้นมานะทุกคน นี่มีคนขึ้นมาเยอะแยะเลยนะทุกคน ถึงแล้วนะ นะครับถึงแล้วเหมือนทางขึ้น เขาเรียกอะไรนะ ทางขึ้นเอ่อ ห้างสรรพสินค้า ไม่ได้ชันมากแต่อย่างใดโอเคอันนี้คือจุดจอดที่สูงที่สุด จอดแล้วเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศวัดกันครับ มีทางลงนะทุกคน วันเสาร์อาทิตย์คงจะคนเยอะนะทุก
อืม
ทางขึ้นกับทางลงคนละทางนะ ใช้เกียร์ต่ำนะครับค่อนข้างชัน ถ้าเกิดกรณีฉุกเฉินแบบนี้ ถ้าเบรกมันมีปัญหาเบรกเท้านะให้ใช้เบรกมือนะ เห็นปะดึงเบรกมือค่อยๆดึงอย่าดึงแบบคือดึงให้มันชะลอเหมือนเรากำเบรกหน้ามอเตอร์ไซค์
ดึงเลยเหรอ อืม
ตั้งสติ ต้องโดนนะไหมรับนะ ถึงไปแล้วเลี้ยวไหน ช่องเลี้ยวซ้ายวังน้ำเขียวเลี้ยวขวา เราต้องไปปากช่อง โอเคเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดี
โอเค
บ๊ายบาย